สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์อยู่กับโทฟี่หมาพี่นักบอล มาทำไมเนี่ย นะครับ วันนี้กับคอนเทนต์ในเรื่องการปลูกทุเรียนในโคกหนองนานะครับผมจะมาบอกทริคในการปลูกทุเรียนให้ได้กินลูกภายใน 3-4 ปี หลายคนไม่เข้าใจนะครับว่าอุปนิสัยทุเรียนเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ชอบความชื้นเยอะนะครับแต่ว่าไม่ชอบแฉะไม่ชอบน้ำขังเลย นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องการอากาศร้อนเพราะฉะนั้นผมจะเลือกทำเลในการปลูกทุเรียนตรงนี้เพราะว่าผมมีต้นไทร ให้คุณผู้ชมดูต้นไทรเกาหลีซึ่งเวลาบ่ายเนี่ยเขาจะบังร่มให้กับทุเรียนเรา มันก็เลยจะไม่ร้อนมากสภาพทุเรียนของเราเนี่ย ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยต้นนะ โกรนไปด้วยใบเพราะว่าเดินทางมาไกลตั้งแต่ ปากช่องนะครับตั้งแต่กลางดง นะครับ มันก็จะโกรนแต่ว่าคุณผู้ชมมารอดูอีกสัก2 สัปดาห์ว่าใบมันจะสวยขึ้นมาไหม นะครับก็ฟื้นไหมทำไมผมเลือกต้นเล็กขนาดนี้มันมีเหตุผลนะครับ ก็คือบางคนเอาต้นใหญ่มาปลูก แล้วรากขด ปลูกแล้วนั่งไม่โตเลยนะครับนั่นคือเหตุผลที่บางคนปลูกแล้วไม่โตผมจะปลูกแบบ สโลปลาดเอียงลงไปแล้วก็จะบอกเทคนิคว่าทำไมมันถึงต้องทำแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นกิ่งเนี่ยเราต้องเป็นกิ่งที่เป็น ข้าง เนี่ยคือกิ่งข้างกิ่งข้างเป็นยังไงกิ่งข้างคือส่วนของกิ่งที่ รับน้ำหนักผลส่วนกิ่งกระโดงเป็นกิ่งที่พุ่งตรงไปคนที่เอากิ่งกระโดงไปปลูกนะครับจะติดลูกช้ากว่ากิ่งข้างแน่นอนอย่างแน่นอนนะครับอันนี้บอกไว้ก่อน ถ้าเลือกผิดต้นใหญ่ๆมาปลูกเลยแล้วคิดว่าจะได้ผลเร็วคิดผิดนะครับคุณผู้ชมต้องเป็นกิ่งข้างแบบนี้ เดี๋ยวมาพิสูจน์กันวันนี้วันที่19ไหมครับ19 มีนา 2565เนาะ มาดูว่า3 ปีเนี่ยเราจะได้กินผลทุเรียนต้นนี้ไหมนะครับทำเลก็โคกหนองนาเราเป็นพยานได้นะครับก่อนอื่นขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นอันดับแรกเลย ผมจะให้คุณผู้ชมดู ก้นถุง ถ้าอย่างนี้คุณผู้ชม ไม่ตัดรากนี่พลาดเลยนะครับ เพราะรากดำ รากดำหมายถึงอะไร รากดำหมายถึงรากขดรากเก่ารากที่มีโอกาสเป็นเชื้อราแบบ สูงมากนะครับต้องทำการตัดก่อนเลย นะครับถ้ามาถึง แล้วรากขดอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตเดี๋ยวไปเอากรรไกรแป๊บหนึ่งนะครับ
รากขด
จุดไว้ก่อนก็ได้
นะครับ
ครับ เมื่อได้กรรไกรมาแล้วนะครับให้ทำการ แงะออกมาเลยเนี่ยอย่างเงี้ยดำๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหมว่ามันมีความ มันเน่า มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเชื้อราเป็นแบคทีเรียนะครับ เราก็ตัดเลย คุณผู้ชม เนี่ยที่เห็นทั้งหลายแหล่เนี่ยฮะ เนี่ยครับ ทั้งหลายแหล่เลยเนี่ย รากที่มันม้วนๆอยู่ทั้งหลายแหล่เนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันเน่านะครับเนี่ยคือมันเน่านะครับ คุณผู้ชมถ้าพลาดตรงนี้คือพลาดเลย ผม จะให้ทุกท่านได้ดู ว่ารากมันจริงๆที่มันหาอาหารเนี่ยถ้าพวกดำๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องเก็บไว้นะครับ รากที่หาอาหารได้เนี่ยก็จะเป็นรากสีนี้ นะครับ สำคัญเลย นะครับ เราตัดไปเลยนะครับ ผมก็จะคว้านดินดู ว่าบริเวณไหนมันมี รากที่มีความชื้นแฉะเน่าแบบนี้ ผมจะตัดออกให้หมด เนี่ยเห็นไหม ผมเห็นปุ๊บเนี่ยผมไม่เอาไว้นะครับ ตัดหมดครับ ตัดหมด
แล้วพวกข้างในมันล่ะครับ
ข้างในมันจะไม่เป็นอะไรแต่ส่วนที่อยู่ข้างนอกมันจะติดถุง แล้วมันจะดำเป็นรานี่เขาให้น้ำเยอะค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ต้องบอกเลย ถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยที่ทุเรียนท่านไม่โตก็ด้วยเหตุผลนี้นะครับส่วนหนึ่ง นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยพอได้เนี่ยสีน้ำตาลสีน้ำตาลอย่างเงี้ยพอได้นะครับแต่ถ้าดำ รากขดเงี้ย ท่านปลูกไปเถอะครับ ไม่มีทางที่จะ เจริญงอกงามได้ ผมตัดให้ดูเลย ทีนี้พอเสร็จแล้วผมแต่งต้นตุ้มเสร็จแล้วผมจะ ทำการเตรียมในการปลูกนะครับ
รากขดนี่มันต้องตัดเฉพาะ ปลายได้ไหมครับ หรือว่าต้องตัด
ก็ตัดตรงปลายตรงที่มันดำๆนะครับ ตรงที่มันดำๆที่มันขดอยู่นั่นแหละครับ
ภาพนี้เป็นภาพวิดีโอ ของการเตรียม ดินปลูกนะครับ ก่อนที่จะนำอินทรีย์วัตถุที่เป็นปุ๋ยหมักสูตรผักงามเรา ลงมาเพื่อที่จะทำการคลุกเคล้านะครับ
ผม มีปุ๋ยหมักสูตรผักงาม มาปลูกทุเรียนนะครับ ใส่ลงไปเลย ดินไม่ดีก็ปรุงให้ดีแบบนี้ได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีทางที่น้ำจะขังแน่นอนเพราะว่า มันสโลปลง ข้างล่างต่ำนะครับ เดี๋ยววิธีการปลูกคุณผู้ชม นะครับตรงนี้เทคนิคเลย นะครับจับตุ้มเนี่ยจับเบาๆนะครับอย่าให้ตุ้มแตก ผมจะวางลงไปแค่ นี้ นะครับคุณผู้ชม แค่นี้ ตลกไหม แค่นี้นะครับ แค่นี้พอเลย โอเคไหม คุณผู้ชมว่าจะรอดไหม ดูใบนะครับดูวิธีการนะครับจริงๆจะตั้งไว้เฉยๆก็ยังได้แต่ว่าผม กลัวว่า ไม่มีอะไรยึดรากแล้วฝนตกมามันจะเซาะลง ก็เลย ทำแบบนี้นะครับ ดูวิวไว้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ผมจะ รดด้วย พวกไตโคเดอร์มานะครับ ขออนุญาตไปเอาอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ ครับคุณผู้ชมตัวนี้เป็นตัวผลิตภัณฑ์ นะครับ SV Biotech SV Biotech นะครับ เป็นตัวราแบคเทคซึ่งผมทดลองใช้กับต้นมะละกอ ผ่านฝนมาแล้ว นะครับมะละกอไม่มีต้นไหนที่เป็นเชื้อราแล้วตายเลย ก็ถือว่าเป็น ตัวผลิตภัณฑ์ที่ 1 ใช้ง่าย 2 ค่อนข้างจะเห็นผลนะครับ1ซองใช้กับน้ำ20 ลิตรผสมน้ำรดในช่วงที่ปลูกหรือ ทุกๆ7 วัน 15 วันสำหรับพืชที่เป็นพวกมะละกอพืชที่มีความเซนซิทีฟในเรื่องของระบบรากนะครับอันนี้จำเป็นนะครับ ในซองเนี่ย จะมีอยู่ 20ผมไม่แน่ใจแป๊บนึงผมขออนุญาตนับก่อน1 2 3 4 5มีอยู่10นะครับคุณผู้ชม10ก็หมายถึงว่า คุณผู้ชมจะใช้ได้กับน้ำ200 ลิตร ซึ่ง เยอะนะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องของท่านใดที่สนใจก็เดี๋ยวหลังไมค์มาคุยกันอีกทีผมใช้1ซอง ขออนุญาตไปเอาอุปกรณ์นะครับ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมน้ำผมประมาณ 16-20 ลิตรนะครับวิธีการใช้ก็แค่เอาจุ่มลงไปเลย นะครับไม่ต้องฉีกซองนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเขาจะค่อยๆละลาย นะครับละลายแล้วก็จะ กระจายตัวในน้ำเองนะครับประมาณสัก ไม่เกิน3 นาทีนะครับ แช่ไว้แป๊บหนึ่ง คุณผู้ชมพอครบ3 นาทีนะครับก็จะเริ่มถุงก็จะเริ่มเปื่อยเริ่มแตกตัวออกมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ครับหลังจากที่ เราละลายเสร็จแล้วเราก็รดไปเลยนะครับ เยอะไม่เยอะแค่ไหนก็เอาให้ทั่วเอาเป็นว่าเอาให้ทั่วนะครับ ถ้าตุ้มเปียกมากก็ไม่ต้องรดมากนะครับ กิน แต่วันแรกนี่ก็ เยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าน้ำจะไม่ขังอยู่แล้วตรงนี้ นะครับพยายาม รด น้ำ แล้วไม่ให้มันขังนะครับทำเป็นไม่ต้องทำเป็นแอ่ง ปลูกในพื้นที่ลาดเอียงได้หรือทำเป็นโคกขึ้นมาก็ได้แต่ตรงนี้เราเป็นโคกอยู่แล้วมันลาดเอียงลง นะครับข้างล่างเป็นนาแปลงนาอะไรเงี้ย จำไว้นะครับทุเรียนชอบความชื้นแต่ไม่ได้ชอบแฉะนะครับ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีที่ภาคตะวันออกกับภาคใต้นะครับ ตะวันออกกับภาคใต้นี่ ฝนจะค่อนข้างเยอะแดดจะไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้ผมจะให้ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวิธีการปลูกทุเรียนในโคกหนองนาเพื่อให้ มีเปอร์เซ็นต์รอดสูง นะครับมีรายละเอียดประมาณนี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีหรือเขาเจริญเติบโตได้ดีหรือมีปัญหาเนี่ยนะครับผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมดูนะครับฝากสินค้า ที่เป็นตัว SV Biotech นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผม คิดว่าดีกับ เกษตรกรที่เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับเป็นตัวรากับแบคทีเรียที่ป้องกันไม่ให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่าใน ทุเรียนเองในมะละกอเองถือว่าใช้ แล้วถือว่าเห็นผลค่อนข้างดีนะครับก็เลยนำมาแนะนำต่อให้คุณผู้ชมนะครับคือผมเป็นคนตรงถ้าดีก็บอกดีไม่ดีก็บอกไม่ดีมีหลายบริษัทที่ ให้สินค้าผมมาทดลองใช้ ถ้าไม่ดีผมก็จะบอกต่อว่า ยังไม่ดีเท่าที่ควรขออนุญาตไม่ได้ทำคลิปนำเสนอให้นะครับแต่ว่าตัวนี้ทดลองใช้แล้วก็ ถือว่า ค่อนข้างจะดีนะครับค่อนข้างจะดีมากแล้วก็ใช้สะดวกนะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ สำหรับคลิปนี้ฝากผลิตภัณฑ์ SV นะครับ Biotech จริงๆสินค้ามีหลายตัวแต่เดี๋ยวผมจะค่อยๆนะครับมานำเสนอคุณผู้ชมไปอีกทีนึงนะครับขอทดลองใช้ก่อนว่าเห็นผลประมาณไหนต้องทำแบบไหนยังไงก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์กับน้องต่อเพชรฟาร์มอาจารย์เหม่งเกษตรกรนอนเวลาทุกท่านไปก่อน โชคดีปลอดภัยจากโควิดทุกท่านครับสวัสดีครับ